ลุงเชามาแล้วจ้า ไม่เอียงเอย คุยบ้านเมืองเข้าใจ
ผ่าแผนสุดารัตน์ ผนึกรุ่นเก่า คนรุ่นใหม่ งัดข้อทุนกินรวบ เดิมพันครั้งสุดท้ายเพื่อทางรอดประเทศไทย สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่เคารพทุกท่าน กลับมาพบกับผม ลุงเชาว์ ณ เมืองคอนคนเดิม ในรายการเจาะประเด็นร้อนกับลุงเชาว์ ทาง Talk Podcast Thailand ครับ วันนี้วันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 เดือนสุดท้ายของปีแล้วนะครับพี่น้อง เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก แต่ปัญหาบ้านเมืองเราดูเหมือนจะยังเกาะแน่นไม่ไปไหน พี่น้องเคยสังเกตไหมครับ ข้าวของแพงขึ้น ค่าไฟพุ่ง แต่ทำไมคนรวยระดับยอดพีระมิดกลับรวยเอารวยเอา ส่วนคนตัวเล็กตัวน้อยอย่างเรา ก้มหน้าทำงานแทบตาย เงินเก็บยังแทบไม่มี คำถามคือ มันเป็นเพราะเราไม่ขยัน หรือเป็นเพราะกติกาบ้านเมืองมันถูกเขียนมาเพื่อใครบางคนกันแน่ วันนี้ลุงไม่ได้มาชวนบ่นครับ แต่ลุงจะมาชวนดูทางออกที่น่าสนใจ จากความเคลื่อนไหวทางการเมืองล่าสุดของพรรคไทยสร้างไทย นำโดยคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ที่วันนี้ไม่ได้มาเล่นเล่น แต่มาพร้อมกับส่วนผสมที่ลุงมองว่า มันแปลก และมันมีความหมายซ่อนอยู่ ค่อยๆรินน้ำชา และมานั่งฟังลุงวิเคราะห์กันครับ ข่าวใหญ่หน้าหนึ่งวันนี้ คือการเปิดตัวขุนพลชุดใหม่ของพรรคไทยสร้างไทย พี่น้องอาจจะฟังผ่านๆแล้วคิดว่า อ๋อ ก็แค่นักการเมืองย้ายพรรค แต่ช้าก่อนครับ ลุงอยากให้มองทะลุชื่อไปดูที่บทบาทครับ คนแรกคือเสธ.แมว พลโทภราดรพัฒนถาบุตร อดีตเลขาสมช.คนนี้ไม่ใช่ทหารสายบู๊ล้างผลาญ แต่เป็นสายกึ่นครับ การที่คุณหญิงหน่อยดึงท่านมาดูแลเรื่องความมั่นคงและการเมืองสุจริต ลงวิเคราะห์ว่านี่คือการส่งสัญญาณว่าพรรคเขารู้ทันเกม เขารู้ว่าการทุจริตในระบบราชการและความมั่นคงที่เปราะบาง คือหลุมดำที่ดูดงบประมาณประเทศไปมหาศาล ถ้าจะปราบโกง ต้องเอาคนที่รู้ไส้รู้พุงระบบราชการมาปราบ จริงไหมครับ คนที่สองคือคุณครูตวง นายตวงอันทชัย อดีตสว5สมัย หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตาในสภา การดึงท่านมาดูเรื่องการศึกษา ลุงชอบตรงนี้ครับ เพราะปัญหาเด็กไทยวันนี้ไม่ใช่แค่เรียนไม่เก่ง แต่คือการเรียนแล้วไม่ตอบโจทย์โลก จบมาตกงาน หรือไม่ก็ต้องไปเป็นแรงงานราคาถูก การที่คุณตวงเข้ามาโดยเน้นให้เด็กค้นพบศักยภาพตัวเอง นี่คือหัวใจสำคัญครับ ถ้าแก้การศึกษาไม่ได้ อีก10 ปีข้างหน้า ไทยเราจะสู้เวียดนาม สู้เพื่อนบ้านไม่ได้เลย นี่คือยุทธศาสตร์ ซ่อมบ้านครับ เสธ.แมวมาซ่อมรั้วและเสาเข็มไม่ให้ปลวกกิน ครูตวงมาซ่อมรากฐานคนในบ้านให้แข็งแรง เป็นการวางเกมที่มองยาว ไม่ใช่ฉาบฉวย หวังผลเลือกตั้ง ทีนี้หันมาดูอีกฝั่ง ฝั่งคนรุ่นใหม่ มีชื่อของคุณกฤษดาเฉลิมสุข และน้องจินนี่ยศสุดา ตรงนี้ลุงขอพูดแบบคนแก่มองโลกนะครับ โลกยุคนี้พ.ศ. 2565 เราจะบริหารประเทศด้วยกระดาษและปากกาไม่ได้แล้วครับ การที่คุณกฤษดาผู้เชี่ยวชาญเทคเข้ามาประกาศว่าจะใช้เทคมาสร้างความโปร่งใส นี่แหละครับ คือยาแรงที่นักการเมืองขี้โกงกลัวที่สุด ลองจินตนาการตามลุงนะ ถ้าการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ทุกบาททุกสตางค์ถูกบันทึกอยู่ในระบบบล็อกเชน หรือตรวจสอบได้ผ่านมือถือประชาชน ใครจะกล้ากินหัวคิว ใครจะกล้าหัวประมูล นี่คือสิ่งที่ลุงเชาเรียกว่า การเปิดไฟไล่แมลงสาบครับ พอไฟสว่าง แมลงสาบที่แอบกินงบประมาณก็อยู่ไม่ได้ ส่วนน้องจินนี่และกลุ่มคนรุ่นใหม่ นี่คือสะพานครับ สะพานเชื่อมความเข้าใจระหว่างคนรุ่นลุงกับหลานๆเจนแซดประเทศจะเดินหน้าไม่ได้ ถ้าคนสองรุ่นคุยกันไม่รู้เรื่อง การผสมผสานรุ่นใหญ่ที่มีประสบการณ์ กับรุ่นใหม่ที่มีไฟและเทคโนโลยี ถ้าทำได้จริงตามที่พูด นี่คือโมเดลที่น่าสนใจมากสำหรับประเทศไทยทับเสียงให้ทุ้มต่ำจริงจังขึ้น เพิ่มความน่าเกรงขาม แต่ประเด็นที่ลุงอยากจะเน้น แล้วอยากให้พี่น้องจำใส่ใจไว้เลย คือคำศัพท์ที่คุณหญิงสุดารัตน์พูดออกมาคำว่า State Capture ฟังดูยากนะครับ แต่ลุงจะแปลให้ฟังแบบชาวบ้านตลาด State Capture หรือการยึดกุมรัฐ มันคือสถานการณ์ที่นายทุนใหญ่ร่วมกับผู้มีอำนาจเข้าไปยึดกลไกของรัฐไว้ในมือเบ็ดเสร็จ รัฐบาลไม่ได้ทำงานเพื่อประชาชน แต่ทำงานเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กลุ่มทุนไม่กี่ตระกูล ผลที่ตามมาคืออะไรครับ ก็คือที่พี่น้องเจอกันอยู่ทุกวันนี้ไง ทุนผูกขาดกินรวบตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ ร้านโชห่วยตายเรียบ เกษตรกรถูกกดราคา ปุ๋ยแพงแต่ข้าวถูก นี่แหละครับ คือผลพวงของการที่อำนาจรัฐถูกเงินซื้อไปแล้ว คุณหญิงหน่อยแกเตือนแรงนะครับ แกบอกว่าถ้าเราไม่หยุดวงจรนี้ ไทยเราจะกลายเป็นรัฐล้มเหลว เหมือนบางประเทศในลาตินอเมริกาหรือแอฟริกา ที่เศรษฐกิจพังพินาศ เงินเฟ้อจนกระดาษทิชชู่ยังมีค่ามากกว่าธนบัตร พี่น้องอยากเห็นประเทศไทยเป็นแบบนั้นหรือเปล่า พรรคไทยสร้างไทยเขายอมรับครับว่าเป็นพรรคเล็กในสภาวะที่เงินสะพัด การประกาศสู้กับอำนาจเงินด้วยหัวใจที่สุจริตมันเหมือนเอาไม้ซีกไปงัดไม้ซุง แต่ลุงนับถือใจนะครับ ในยุคที่ใครๆก็วิ่งหาถุงเงิน แต่พรรคนี้กลับเลือกเดินในทางที่ยาก ทางที่ต้องพิสูจน์ศรัทธา ท่านผู้ฟังที่เคารพรัก สถานการณ์บ้านเมืองปี 2565 นี้มันเปราะบางเหลือเกินครับ การเปิดตัวทีมงานของคุณหญิงสุดารัตน์ในวันนี้ มันสะท้อนให้เห็นว่าทางรอดของเราไม่ใช่การรออัศวินขี่ม้ามาแจกเงิน แต่คือการสร้างระบบที่ดีและหยุดคนโกง ลุงอยากฝากข้อคิด เวลาเราจะเลือกใครหรือจะเชียร์ใคร อย่าดูแค่ว่าเขาพูดเก่งไหม หรือเขาให้อะไรเราวันนี้ แต่ให้ดูว่าเขากล้าที่จะรื้อระบบเน่าๆที่กัดกินประเทศเราหรือเปล่า เขากล้าชนกับต้นตอของปัญหาไหม เสียงอ่านทำนองเสนาะเบาๆ แบบการอ่านบทกวี มีดนตรีคลอเบาๆ อันบ้านเมืองจะเรืองรุ่งพุ่งไปหน้า มิใช่เพราะเงินตรามาหว่านไถ หากแต่เพราะคนซื่อถือวินัย กล้าต้านภัยโกงกินสิ้นแผ่นดิน ไม้แก่เสริมรากฐานให้มั่นคง ไม้ใหม่จงเสริมใบให้ถวิล ผนึกแรงต้านทุนสามานพานกัดกิน กู้แผ่นดินให้รอดพ้นรัฐล้มเหลว พี่น้องครับ อนาคตประเทศไทยอยู่ในมือเราไม่ใช่ในมือใครคนใดคนหนึ่ง ฟังลุงแล้วเก็บไปคิด วิเคราะห์ แยกแยะ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกันเป็นกระบอกเสียง ตื่นรู้และไม่ยอมจำนนต่อความไม่ถูกต้องนะครับ สำหรับวันนี้เวลาของลุงหมดลงแล้ว แต่เรื่องราวบ้านเมืองยังมีให้คุยกันอีกเยอะ อย่าลืมนะครับ เสียงจากคนคอนเพื่อคนไทยทุกคน เจาะให้ลึก พูดให้ชัด ฟังแล้วคิดเป็น เห็นทางเดินประเทศไทย หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุง และเพื่อไม่พลาดทุกประเด็นร้อนนะครับ พบกันใหม่ตอนหน้า สำหรับวันนี้ ลุงเชาว์ ณ เมืองคอน ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
คนจริงไม่เมินเฉยเลย พูดให้ชัดเจนเป็นทางเดินประเทศไทย ฟังแล้วคิดเป็นเห็นทางเดินเดินประเทศไทย